สวัสดีทุกคนด้วยครับผมช่วงนี้เนี่ยแพ็คมารัวๆนะผมอย่างที่เห็นเลยนะถ้าเกิดพี่ไม่แบบทำคลิปวันไหนนะจะรีวิวไม่ทันจริงๆคือมันมาแบบต่อกันแบบตึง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 เลย <laughs> ไหนจะตัวใหม่อะไรอีกโอ้โหรีวิวไม่ทันจริงๆนะช่วงนี้เขาขยันครับอัปเดตจริงๆโอเคมาทุกคนและวันนี้ครับผมมีแพ็คที่หน้าตาแปลกๆมาอีกแล้วครับผมแพ็คที่พี่จะพาไปหวดในวันนี้นั่นก็คือแพ็ค Aquatic Wave นะผมว้าวนี่เลยครับผม มีสิทธิ์ลุ้นโมซาซอรัสนะผม สี่เปอร์เซ็นต์ นะเป็น legend ระดับสองนะผมส่วนตัวอื่นก็เป็น legend ระดับหนึ่งไปยัน super rare ไปยัน super rare โอ้โหสดจริงๆนะแล้วก็เห็นไหมคือมันโอ้โหนี่แพ็คจะมาต่อกันแบบรัวๆรัวๆจริงๆครับผมทุกคนก็โอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาหวดแพ็คนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม เก้าตัวเลยเหรอ เก้าตัวเลยเหรอมันจะ ตัวมันจะประมาณไหนว่า โอ้โหทีนี้มีหน้าตบหกพอรู้ว่าตัวโอ้โหพอรู้ว่าตัวกันสามตบหกเลยเหรอวะ ปกติเห็นตบเหลือหนึ่งเหลือสองตอนนี้ตบหมด โอ้ โอ้โหแล้วมีตั้งสามแมตช์นะทุกคนมันสมควรตีเพราะว่านี่โอ้โหนี่ดังเกิลพี่ก็ตัวเกือบสุดๆเลยนะ คือมันมันสมควรที่พี่จะไปตีพวกมันปะวะเอาถามจริงๆเลยเนี่ย ร้อนร้อนดังไฟเยอร์พี่บอกแค่นี้แหละ เฮ้ยตัวเดิมว่ะเฮ้ยตัวเดิมว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนะตัวชุดเดิมเลยป่ะแบบนี้มันตัวชุดเดิมเลยป่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้เสียดิ งี้แสดงว่าทุกคนก็โอ้ยไม่ใช่ดิผู้เล่นใหม่เล่นไม่ได้ดิถูกไหมไป นอนบับเรียบร้อยพี่ขอรัวๆเลยนะมันมีตั้งสามแมตช์แล้วก็เก้าชีวิตจะมาเล่นช้าๆไม่ได้แล้วเดี๋ยวคลิปยาวแล้วเครื่องเต็มอีกเฮ้ยแล้วมันคุ้มปะเนี่ยต้องไปได้แค่โมซาเนี่ย เอ ไอ ครับจะเก็บอะไรนักหนาครับ คุณจะเก็บอะไรผมนักหนาครับ โอ้โหตัวเดิมครับผมแต่ความเหลี่ยมความเหลี่ยมก็คงเดิม <laughs> ตัวเดิมความเหลี่ยมก็คงเดิมปะวะ What คือยังไงอ่ะพี่จะให้ผมตีก่อนให้ได้เลยเหรอหรือยังไงคือมันมันเป็นเป็นอะไรอ่ะ อาการมันเป็นยังไงวะ เอ ไอ คือจะให้กูตีก่อนให้ได้เลยใช่ไหมถึงจะยอมตีอ่ะ คือแล้วมันก็ต่อเลือดเราทีละนิดทีละนิดแล้วมันมีตั้งเก้าชีวิตเว้ยมันมีตั้งเก้าตัวมันยังมาเหลี่ยมโอ้โหดูมันเก็บแบบนี้อีกอะ โอ้ยแพ้เก้าเหลี่ยม โอ้ย ตุจะไม่ทน บอกเลยจะไม่ทนโอเคทุกคน คือมันก็ตอดพี่ไปทีละนิดอะเข้าใจปะคือมันมันไม่มันไม่ได้อะไรนะแต่มันโหมันตอดทีละนิดเดี๋ยวเลือดตุกก็ลดหมดไง เรียงคิวกันเข้ามาเรียงคิวกันเข้ามา สี่มาขอร้อง ไปขอร้องใครวะปามี่เองไปขอร้องใครวะ <laughs> ขอร้อง เอ ไอ เหรอ ทุกคนก็ดูเอานะผมถ้าทุกคนมาตีแล้วความรู้สึกทุกคนจะคิดยังไงเงี้ยเจอสถานการณ์แบบเนี้ย ความรู้สึกคือจะเป็นยังไงอ่ะ มันใช่เหรอวะถามจริงๆเหรอ โอ้แล้วดูแล้วดูนะ คือมันเก็บอะไรของมันนักหนาเนี่ยมันจะห่อห่อ มันจะเก็บอะไรของมันนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันมาธาตุเดียวเลยป่ะทุกคนเดี๋ยวนะพี่ก็เพิ่งสังเกต มันมาธาตุเดียวเลยป่ะ ถ้าเราต้องสู้เก้าตัวจริงๆแต่มันมาแค่ธาตุเดียวเองนะเว้ย โอ้ยมันกันอะไรของมันวะ คลิปดูโคตรยาวแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้โหมี <laughs> มีหน้าตีหนึ่งใส่ตุยโอ้โหเมื่อกี้มันมีหน้าตีหนึ่งใส่อ่ะทุกคน โอ้โหร้อนดังไฟเยอร์ ร้อนดังไฟเยอร์ความเหลี่ยมของเขาสุดจริงๆนะแล้วดูดิไอ้แล้วไอ้รอบก่อนเมื่อกี้อะรอบท้ายก่อนที่พี่จะเพอะมันตีหกทุกคนเห็นไหมพอพี่กันแบบสามกันพอดีมันตีหกอะถ้าเหมือนรู้ว่าถ้าเหมือนรู้ว่าตูจะกันแค่สามอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าตูจะกันสี่บ้างเหรอ โอ้โหแล้วทีนี้พอทีนี้เป็นไงมาตีสองตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่าเอาบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ มันทำอะไรของมันวะ โอ้โหมันตีหนึ่งตีหนึ่งตีสะกิดสะกิดโอ้ยอะไรวะ เออเนี่ยมันต้องตีขนาดนี้บ้างดิโอ้โหนี่ให้ตุกันมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยกว่ามันจะยอมตีได้คือโอ้โห เอ ไอ แพ็คนี้มันเปลี่ยน step ไปเรื่อยเลยว่ะโอ้โหถ้าไม่ติดว่าต้องตีรีวิวให้ทุกคนดูนะไม่ติดว่าตูต้องเบิกทางให้เพื่อนตูดูก่อนนะ คือตูไม่เล่นแพ็คเนี่ย ลุ้นโมซาซอก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เอาแล้วถ้าไม่ได้ซอโมซาซออ่ะทุกคนว่าน่าเกลียดไหมแพ็คเนี่ยถ้าไม่ได้โมซาซอคือมันจะน่าเกลียดแค่ไหนโอเคนอนเรียงคิวกันไป เฮ้ยเนี่ยมันมันไม่ใช่ธาตุเดียวมันไม่ใช่ธาตุเดียวพี่นึกว่ามันธาตุเดียวไม่ใช่ ทุกคนดูนะตัวมันเหมือนเดิมตัวมันเหมือนจะเหมือนเดิมครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นระวังเรื่องตัวมันหน่อยนะ มันอาจจะ ทุกคนอาจจะเจอตัวเหมือนพี่อันนี้ลองดูนะครับผมว่าเฮ้ยจะเจอตัวเหมือนกันไหมแล้วจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงควรจัดตัวมาประมาณไหนครับผมโปเอาตัวแรกที่คิดว่าควรเอาธาตุถ้ำมาเลยสีม่วงๆอ่ะที่มันเป็นรูปถ้ำแบบนี้แหละครับผม เอาธาตุถ้ำมาเลยแล้วก็ทุกคนสังเกตนะมันจะมีตัวเห็นไหมตัวขั้นตัวนี้ตัวที่ห้าปะตัวที่ห้าไอตัวนี้มันจะเป็นธาตุน้ำ น้ำสีฟ้าฟ้า โอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วตัวต่อไปเป็นหอยโข่งฮะโอเค งั้นดังเกิลได้ทำงานแล้วรอบนี้ดังเกิลลูกพ่อได้ทำงานแล้ว สวยงามไป นอนบับเรียบร้อยโอ้ยนี่รอบเดียวนะที่ต้องคำนวณขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคลิปตัวเสียไปแล้ว สี่มา คือถ้าเกิดทุกคนเจอตัวเหมือนพี่เนี่ยแล้ว มันก็ได้เอาไปเป็นแบบอย่างได้ถูกไหมเอาไปเป็นแบบอย่างได้เฮ้ยว่าตัวที่ห้าเนี่ยมันจะต้องเป็นธาตุนี้นะตัวที่สี่มันจะต้องเป็นธาตุนี้สามต้องเป็นธาตุนี้ครับผม โอ้ โห ไอ้ธาตุมันไม่เท่าไหร่หรอกทุกคนไอ้ธาตุนี้ธาตุนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ความเหลี่ยมของมันเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะติดสอยห้อยไปให้ทุกคนเจอด้วยหรือเปล่าครับผม <laughs> ความเหลี่ยม ความเหลี่ยมของ เอ ไอ นี้ช่างล้ำลึกโอ้โหแล้วดูดิมีหน้าตีสามทุกว่ากันสามอีกอะ คือยังไงต้องให้แต้มตัวหมดก่อนเหรอต้องให้ต้องให้ตัวตีให้แต้มตัวหมดก่อนเหรอถึงจะยอมตีมาได้อะมันเป็นโรคอะไรของมันวะ เอ ไอ โอ้โหสุดจริงๆเนี่ยแล้วนี่รอบเดียวนะรอบเดียวนะมันคลิปมันยาวขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน เหลือสองตัวใช่ไหม อันนี้คือเหลือสองตัวเดี๋ยวนะตัวตีเผื่อแล้วก็เอามาชาร์จเนี่ยนะเมื่อกี้ตัวตีเผื่อแล้วเอามาชาร์จแล้วมาตบห้าใส่ อยู่ตั้งนานน่ะทุกคนอยู่ตั้งนานน่ะมันไม่คิดแม้แต่จะตบเลยนะเว้ยเมื่อกี้อ่ะถูกไหมมันไม่ได้คิดแม้แต่จะตบเลยนะเว้ยอยู่ตั้งนานน่ะแล้วนี่อยู่ดีๆมันนึกจะมาตบโอ้โห ตบก็ตบห้าด้วยนะ ตบก็มันตบห้าด้วยนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับผมโอ้โหไอ้ โคตรน่าเกลียดไอ้โคตรคนโคตรโคตรของโคตรน่าเกลียดนะ เอ ไอ ตูก็สุดจะทนแล้วเหมือนกันเลยเว้ยไป นอนโอ้โหยังมีหน้ากันสองบับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกฮะ นี่รอบแรกหรือวะถามจริง โอ้โหมันสุดจริงๆอ่ะสุดเกินอ่ะรอบสองจัดมา เดี๋ยวนะแล้วตัวตัวมี ตัวตัวมีอะไรเหลือบ้างเนี่ยไอตัวนี้ยังไม่ได้รีวิว level max แต่ไม่เป็นไรเอาไปช่วยกันก่อน โอ้โหแล้วมันจะไปเหลืออะไรวะเนี่ยทุกคนไปจัดครับผม <laughs> มาตัวแรกตูก็แพ้ธาตุเลยอ่ะ มาตัวแรกตูก็แพ้ธาตุให้มันเลยเหรอ ขอเล่นแบบไม่พูดแล้วได้ไหมทุกคน พูดไม่ออกจริงๆอ่ะเจอ เอ ไอ แบบเนี้ยคือแบบ คือมันมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมด้วยนะมันเก้าชีวิตนะสาม สาม วี เอส เก้านะทุกคนฟังให้ชัดนะสาม วี เอส เก้าแต่เก้าเหลี่ยม มันไม่ใช่เก้าเฉยๆมันคือเก้าเหลี่ยม โอ้โหสุดจริงๆอ่ะแล้วคือแบบตีออยไอแยะอะก๊อกอะแก๊กอะไรก็ไม่รู้มันตีแบบ โอ้โห ตีก็ไม่ตีหมดอ่ะ ตีแบบพอให้ตูแบบเนี่ยดูดิ ดูดิดูดิมันมีแต้มตั้งห้ามันไม่ตีพี่อ่ะโอ้โห อะไรของมันวะ เอ ไอ ตัวว่ายเลยอ่ะตัวว่ายเลยแล้วที่คลิปตัวเสียแน่วันเนี้ยคลิปยาวขนาดเนี้ยเสียไปละเสียไปเลย แล้วคนก็คนดูก็ไม่ได้เห็นความเหลี่ยมของ เอ ไอ อีกทีเนี้ยเจอสถานการณ์ เอ ไอ แบบเนี้ย ไม่ควรตีอ่ะแพ็คเนี่ยจริงๆยิ่งจะเป็นผู้เล่นใหม่นี่ไม่น่าตีไม่น่าตีอะผมไปลุ้น ไปลุ้นแพ็คอื่นเถอะ คือโมซาก็ไม่ อือหือ ตัวตีหนึ่งมันก็ยังกันหนึ่งใส่เอาทุกคนคิดดูปกติมันจะชาร์จสองถูกไหมชาร์จสองเป็นหกแต้มบางทีอ่ะคือมัน <laughs> โอ้โหพอตัวตีหนึ่งมันก็กันหนึ่งใส่พอตัวตีสองมันก็กันสองพอตัวตีสามมันก็กันสาม นี่ถ้าตัวตีแปดไม่กันแปดไปเลยล่ะโอ้โห เฮ้ยเหนื่อยกับมันว่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันเมื่อกี้มันกันหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวพี่ตีสองพี่ตีสองเว้ย <laughs> มันกันหนึ่งพี่ตีสอง <laughs> กันหนึ่งพี่ตีสองพอตัวตีสองมันกันสองใส่หน้าดูเลยโอ้โห ทุกคนก็ดูครับทุกคนก็ดูครับผม ดูสิครับดูว่า เอ ไอ ทำอะไรกับพี่ครับ คือวันนี้ไม่จบหรอกพี่ว่านะวันนี้ไม่จบหรอกเอาจริงๆนะ ถ้าเล่นกันอยู่แบบนี้ไม่จบหรอก โอ้โหสุดจริงๆนะเจอ เอ ไอ แบบนี้คือมัน อ๋อ ดูกล่าวว่าจะดูกล่าวว่าจะเอ๊ะแอบ เอ ไอ แอบ เอ ไอ ไปตีอืมมันยังกันใส่พี่จ้ะทุกคนอ่ะเนี่ยดูตีสามให้ดูตีสามให้กันสองนะเออนั่นแหละเข้าสักทีโอ้โหตูต้อง ไอไอปลาเมื่อกี้ไอปลาปิรันย่าตูต้องตีเองตั้งนานกว่าตูจะ จบมันได้ก็คิดดู โอ้โห มันสุดจริงๆอ่ะทุกคนไอตัวนี้ต้องรีบตีก่อนมันชนะท่าเรา ต้องรีบตีก่อนฮะ โอ้ชิปแล้วโอ้ชิปแล้ว ชิปแล้วอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตีอย่าพึ่งโอ้ยโอเคมันยังหนึ่งอยู่ <laughs> สวยงาม โอ้โห โอ้โห เอ ไอ ทำกับตัวอย่างนี้ได้ยังไงเออมันไม่ไว้หน้าปาบี้นะจ้าเลยด้วย เฮ้ยนี่รอบสองมันนานขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน ฮะ หา โอ้ยทีนี้มาตีตัวหกโอ้โหพอรู้ว่าตูกันพอดีมาตีตัวหกเฮ้ย ใครช่วยนิยาม เอ ไอ แพ็คนี้ให้ตูทีดิ มันยังไงของมันวะพอมันเห็นพี่กันพอดีแล้วมันมีช่องที่แบบจะตีพี่ตายได้มันกันมันตีหกทันทีเลยมันตีแบบพอดีพอดีให้พี่ตายเลยอะ โอ้มันสุดจริงๆอะ นิยาม เอ ไอ แพ็คนี้ให้ตุที โอ้โหสุดเกินครับผม นี่ขนาดรอบสองนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนแล้วมันเหลือตั้งห้าตัวมันเหลือตั้งห้าตัวครับมันเหลือตั้งห้าตัวเลยนะเว้ยห้าต่อสองนะเว้ยขอร้องตีห้าขอร้องเถอะ เห็นไหมพอพี่กันสี่มันไม่ตีอ่ะมันมีตั้งห้าแต้มแต่มันไม่เลือกจะตีสักแต้มเดียวมันก็ไม่ตีอะผม มันจะมาตีให้ตูตายแบบพอดีพอดีแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทีนี้ตีห้าเฉยเลยครับผมทุกคน ทีนี้คืออยากมาตีห้าเฉยเลยครับผมโอ้โห พอรู้แบบนี้คืออยากมาตีห้าใส่ สุดจริงๆอะ เอาเฮ้ยแล้วทำไมตีสี่อะรอบเนี้ยทำไมตีสี่วะตู้อยากจะถามมันหน่อยเฮ้ยโอ้โหมันเป็นอะไรของมันวะ เอ ไอ เนี่ย ทำไมรอบนี้พี่ถึงตีผมสี่วะผมอยากจะรู้มากเลย ทั้งที่มันไม่มีมูลอะไรเลยนะเว้ยที่ว่ามันจะต้องตีออกมาสี่อ่ะเพราะปกติมันเก็บชาร์จบ้างกันบ้างชาร์จบ้างเนี่ยเนี่ยแล้วทำไมไม่ตีสี่ เฮ้ย มันไม่ใช่นิยามของคำว่าไอ้นี่แล้วเว้ยการเล่นเกมแล้วเว้ย มันคือสิ่งที่ ที่ทำให้เกมน่าเกลียดแบบโคตรๆ <laughs> ตอนนี้นะ คือแบบมันน่าเกลียดโคตรๆเลยจริงๆคือแบบ โอเคแหละเข้าใจว่า เอ ไอ มันต้องฉลาดมันจะต้องฉลาดกว่ามนุษย์ ใช่ มันคือ เอ ไอ สิ่งปัญญาประดิษฐ์มันคือนวัตกรรมวิวัฒกรรมอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ไอการเหลี่ยมเอาโล่แบบนั้นน่ะ <laughs> และไอตัวไอตัวที่จะลงมาต่อ damage เยอะซะด้วยสิ โอ้โหสุดจริงๆเนี่ย ทุกคนตัวน่าจะเจอเหมือนกันนะฮะผมน่าจะเจอตัวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเอาตัวเอาคลิปพี่ไปเป็นแบบอย่างก็ได้ครับผมว่าเฮ้ยคุณจะต้องเจอกับตัวประมาณนี้นะจะต้องเจอกับอะไรนะตอนแรกพี่ยังไม่คิดเลยว่าพี่จะต้องชนะหรือว่ายังไงนะ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ <laughs> ตู้บ่นเหนื่อยแล้วตู้ตู้ท้อกับ เอ ไอ ที่มันจะโอ้โหมันมันเหลี่ยมเกินเออเอาไอ้ปลามังกรไปได้เวลาไป นอนโอ้โหคลิปนี้ยาวจัดๆครับผมทุกคนยาวจัดยาวจริงฮะความเหลี่ยม เอ ไอ บักเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม โคตรเหลี่ยม มีให้สองคำสั้นๆโคตรเหลี่ยม รอบท้ายจัดมา คือแพ็คอื่นอะช่วงเนี้ยแพ็คที่มานะผมมันก็มีแต่แพ็คดีๆอะไรอย่างงี้เนาะพี่เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ใช้ตัวต่ำกว่านี้นะพี่บอกเลยแพ้รอบเนี้ยแพ้แล้วมันโคตรเสียเวลาเสียตัวจริงๆนะเว้ยคือแบบอืม เท่าไหร่อ่ะ <laughs> สองร้อยสิบแปดเลยเหรอรีตัวนี้เท่าไหร่ร้อยเก้า มันจะได้ไหมล่ะแล้วถ้าไม่เอาเมกาเชลอนไปจะยืนอยู่ไหมล่ะทุกคนไปจัดครับผม และนี่คือรอบท้ายฮะทุกคน โอเค one shot one shot ไป นอนตัวตั้งมาถูกตัวบับเรียบร้อยครับผม มันเหมือนกับมันตอนที่พี่แพ้ไปเห็นไหมมันก็เอาตัวแบบเดิมมาครับผมมันไม่ได้ว่าเปลี่ยนตัวซะหน่อยนะ เพราะฉะนั้นตัวก็น่าจะประมาณนั้นมั้ง ตัวต่อไปชนะธาตุตูด้วยสิ ตัวต่อไปชนะธาตุตูด้วยสิโอ้โห เอาไงดีวะ หอยโข่งชนะธาตุน้ำหอยโข่งชนะธาตุน้ำปุ๊บเปลี่ยนลงมาโอเค รับไปก่อนเต่าขนองลูกพ่อรับไปก่อน น้ำมันไม่ชนะหอยโข่งครับผมโอเคเรียบร้อยธาตุน้ำสีฟ้ามันไม่ชนะหอยโข่ง น้ำตื้นน้ำตื้นใช่ไหม สี่มา แล้วถ้ำชนะหอยโข่ง ไม่ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่โอเค เอ ไอ กันสอง เราต้องคำนวณตัวต่อไปด้วยนะครับผม ตัวต่อไปเป็นหอยโข่งเราต้องส่ง ดังเกิล ลงมาดังเกิลโอซอรัสโอเค เราต้องส่งดังเกิลโอซอรัสลงมาครับผมโอเคมีหกแต้มนะจังหวะนี้ มีหกแต่ตบสามอ่ะคือแบบโอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> โอ้โห เอ ไอ คลิปนี้กะให้ตูเล่นเป็นชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยไม่รู้คลิปยาวเท่าไหร่แล้วครับผมคือมันยาวมากเลยจริงๆนะเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อยมันเอาไปชาร์จโอ้ยชิปแล้ว damage โอ้โหตัวว่าแล้วไง แล้วเนี่ยเห็นไหมพอพี่ตีปุ๊บมันเอาไปชาร์จทันทีแล้วตบด้วยห้า จะบอกว่า เอ ไอ มันไม่รู้ก็ไม่ได้แล้วนะครับผมเห็นปะพอมันรู้ว่า ตูจะต้องตายปุ๊บมันตบด้วยห้าทันทีเลยครับผมมันสุดจริงๆไงโอ้โห เต่าตายแต่เริ่ม จะบอกว่ามันไม่รู้ไม่ได้แล้วเนี่ยพอจังหวะเห็นไหมจังหวะที่มันเนี่ยเนี่ยจังหวะที่มันรู้ว่าเนี่ย ตีไม่ตายอยู่แล้วมันก็ตีแค่หนึ่งแค่สองก็แก๊กไปวันๆแต่พอจังหวะที่มันรู้ว่าเนี่ยเฮ้ยตายแน่นอนในปามี่ <laughs> คือแบบมันรู้ว่าพี่กันสองแบบเนี้ยมันใส่ตุ้มเลยห้าหกเลยอ่ะโอ้โหสุดจริงๆอ่ะ ไม่มีใครเกินเขาแล้วครับผม เอ ไอ ยุคนี้ โอ้โหสุดจริงๆอ่ะ และตอนนี้เหลือสี่ตัวครับผมสี่ตัวกับเราสองตัวฮะน่าจะยืนไหวอยู่ แต่ตัวต่อไปนี่เป็นท่าถ้ำครับผมโอเค มันน่าจะการสองพี่ว่านะแต่ตัวต่อไปเป็นถ้ำมาดิ ก็ไม่ชัวร์อีกอะเนาะให้มันตีแล้วเหลือหนึ่งเหลืออะไรก่อนแล้วเราค่อยตีดีกว่า พี่ว่าถ้ามันการสองพี่กะแล้วว่ามันต้องการสองพี่ต้องตบไปสี่อย่างเงี้ยแต้มก็หมดเลยดิแต้มหมดเลยครับผมมันหลอกให้ตบไปเรื่อยๆอะ มันหลอกให้เราตบไปเรื่อยๆแต่พอเราแบบกะว่าแม่เนี่ยหืมกันเท่านี้ตูตีตายแน่นอนเหมือนแบบมันมีตายเห็นนะว่าพี่เหลือกี่แต้มอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ คือแบบตูชาร์จไว้สี่นะมันเออตัวอาจจะกันห้ากันหกกันเจ็ดก็ได้ถูกไหมมันไม่คิดอย่างนั้นอะ พอตูกันสามปุ๊บมันใส่ห้าตึ้มตายเลยเป็นไงล่ะกันสองอะเออคือแบบโอ้โห สุดจริงๆเงี้ย ตายนะเนี่ย ถ้ามันชาร์จนี่ตายเลยนะเนี่ยเอาไงดีวะ โอ้โหมันไม่ชาร์จดิมัน มันไม่ได้ชาร์จครับมันไม่ได้ชาร์จครับทุกคนมันกัน โอ้ไอ้น่าเกลียด ตัวไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วจริงๆนะ เอ ไอ คือแบบน่าเกลียด คุณอย่าคิดว่ามันจะชาร์จให้คุณมันกันใส่เลยอ่ะโอ้โห พอตูตบมันกันพอตูกันมันชาร์จเอ้า มันเป็นยังไงของมันวะ เรียกพอตูชาร์จมันทำอะไรรู้ไหม ถ้าชาร์จหมดอ่ะแบบไม่มีแต้มอ่ะแล้วไปชาร์จหมดอ่ะมันตีไง โอ้พอชาร์จสี่ปุ๊บสมมติเรามีแต้มเหลือสี่ใช่ไหมแล้วไปชาร์จสี่มันก็ตีหมดเลยมันก็ตีหมดหลอดเลย สุดจริงๆเนี้ย เอ ไอ เกมนี้ไม่มีใครเกิดวันนี้พี่ไม่ขอลุ้นนะว่าจะได้โมซาหรืออะไรจริงๆโมซาพี่ปลดล็อกอยู่แล้วพี่ไม่ได้ดีใจเลยพี่ไม่ได้ดีใจเลยถึงจะได้มาแต่แบบ แพ็คน่าเกลียดแบบนี้มันควรแจกโมซาร้อยเปอร์เซ็นต์เอาจริงๆมันควรแจกโมซาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยถูกป่ะ <laughs> อารมณ์แบบนั้นเลย คือแบบตัวยังต้องมานั่งลุ้นโมซาสี่เปอร์เซ็นต์เพื่อมาตีแพ็คน่าเกลียดแบบนี้เหรอ มันไม่ยอมพี่เลยอ่ะทุกคนมันไม่ยอมพี่เลยอ่ะมันกะว่าพี่ต้องตบมันไปอ่ะพี่ต้องตบมันเนี่ยแต่มันกันสองแล้วพี่ต้องตบมันสามเลยตัวนั้นก็ลงมาแล้วมันเหลือแค่สี่ตัวนะเว้ย อู้ดูดิมันตบหนึ่งตบอะไรเลยอ่ะทำไมไม่เหมือนตอนที่ตูกันสองเลยวะตูกันสองเองใส่ตุ้มมาห้าอย่างเงี้ยใส่หมดหลอดเลยอ่ะใส่หมดแต้มที่มีเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยมันมีห้าแบบเนี้ยมันต้องตุ้มห้ามาแล้วอ่ะ เนี่ยมันตุ้มสองไง จะบอก เอ ไอ ไม่รู้ไม่ได้เลยนะฮะจังหวะนี้ ฮะ ใดๆคือมีห้าตีหนึ่ง What the เฮ้ยพี่ขอออกเกมได้ไหม <laughs> พี่ขอยอมกดยอมแพ้มันเลยได้ไหมครับมันจะเล่นขนาดเนี้ยมีห้าตีหนึ่งคืออะไรของมันวะ โอ้โห สุดจริงๆอ่ะ พี่ยอมมันเลยอ่ะตอนเนี้ยคือแบบพี่ยอมแพ้มันแล้วอ่ะ มีสี่ตีหนึ่งอีก มันเหลืออีกสามตัวเท่านั้นครับผมทุกคนมันเหลือแค่สามตัวเท่านั้น แต่เราจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละประเด็นคือตอนเนี้ย มันเหลือสามแต่เราเหลือสองแต่มันมันไม่รู้ว่าตัวท้ายมันคือตัวอะไรไงถ้าเหลือสองปุ๊บ พี่จะพอคำนวณได้ครับผมถ้ามันเหลือสองตัวนะ โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับผมอย่างนี้ฟึบ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ตัวท้ายบัตรตบแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ถ้าพี่ส่งเลยอะถ้าพี่ส่งเลยหอยโข่งจะชนะได้ไหมหอยโข่งจะชนะมันได้ไหม เอาพี่ส่งเลยวะส่งแต้มไปเลยไปหนอนบับเรียบร้อย โอ้ยตัวสุดท้ายเป็นเมกาโลดอนครับผมเพท่านี่ว่า มันต้องลุ้นแล้วอ่ะทุกคนมันต้องลุ้นแล้วอ่ะเอาจริงๆโอเค ตบห้าโอ้เรียบร้อยทังเกิลทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมหอยโข่งมาแล้ว เท่ากับมันเหลือหนึ่งถูกไหมเท่ากับมันเหลือหนึ่ง ได้ damage อีกนิดเดียวเองอะ คิดว่ามันจะชาร์จไหมวะ โอเคมันยังกันโอเคมันยังกันวู้ อุ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันชาร์จนะตูตะลึงเลยแหละตะลึงเลยครับผมทุกคนโอเคเรียบร้อยชนะโอ้โหไอ้แพ็กเก้าเหลี่ยมไป โดนโอ้โห บับเรียบร้อย damage มันสูงกว่าโอเคตกไปในรอบตายครับผม โอ้ยโคตรเหนื่อย เหนื่อยจริงครับผม เฮ้ยไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะทุกคนจริงๆพี่แนะนำเลยถ้ามาตีแพ็คนี้นะ เตรียมตัวมาดีๆเตรียมตัวมาดีๆเพราะความเหลี่ยม เอ ไอ มันจะเล่นคุณครับผมทุกคนมา Aquatic Wave จัดมา โอเคอย่างที่พี่บอกไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังครับผมโมตาพี่ก็ max ไปแล้วมันก็ทำ max จน fuse hybrid เป็นเมกาโลดอนไปแล้วครับผมก็เออช่างมันเถอะทุกคนเมกาเทรอน <laughs> ไปให้ตัวไปฟิลเป็นอะไรวะ <laughs> ลืมลืมโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมคลิปนี้น่าจะยาวอาจจะเสียไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรตามเพื่อทุกคนครับผมถ้ามันไม่เสียก็คงจะได้ลงให้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผมไมเกรนตุขึ้นเลยว่ะ <laughs>